นี่ครับ เก็บเอาเลยครับของฟรี ของฟรีครับผมมันหัวแต่ว่ามันหัวหน่อยนะครับ มันตกเกรดเพิ่นแล้วครับ ต้องสลากกระจัดเลยครับผมพี่น้องโอ้หมานอยู่นี่ สวัสดีพี่น้องป้องปลายสู่ผู้สู่คนครับผมมื้อนี้น้องสลาพาพี่น้องมาหาหอมครับพี่น้อง นี่ครับหอมขาวนะครับ แบบนี้ครับนี่ เพิ่นบ่เอาแล้วนะครับพี่น้องนี่มันหลุดไส้หลุดเกรดแล้วนะครับผมนายจ้างเพิ่นปล่อยถิ่มแล้วนะครับ น้องสลาก็มาหาพี่เอาครับ โอ้พี่ รถรถเพิ่นปั้นขึ้นนะครับ รถมันปั้นขึ้นแล้วมันอ่า มันหลุดเกรดเข้าเจ้าแล้วนะครับ น้องสลามาจัดเลยครับ สอบมาใส่เอาเลยครับผมพี่น้อง หาเลือกเอาอยู่ครับเลือกเอาหัวมันดีนะครับ หัวที่มันยังดีอยู่เฮาจังค่อยเก็บเอา ครับ ประหยัดค่ากับเขาได้หลายมืออยู่ครับแบบนี้ครับนี่ เอาไว้ซื้อนะพี่น้องนี่ หัวมันน้อย <laughs> มันหัวน้อยนะครับเพิ่นมาเก็บเอาแล้ว เขาก็มาหาเอาเลย นี่ครับ แห่งพี่แห่งพ่อหลายพี่น้องพี่ โอ้ยหมานแล้วครับหมานแล้ว <laughs> นี่แห่งเปิดแห่งนี้ครับพี่น้อง อ๋อแห่งเปิดแห่งเจอหลาย อืม เอ้ย เพิ่นบ่เอาแต่ว่าน้องแสลาเอานะครับนี่ หมานอยู่พี่น้องหมานแบบนี้หมาน อ๋ออันเนี้ย <laughs> อันเนี้ยพี่น้องอันเนี้ย อันเนี้ยครับแบบนี้อันเนี้ย อย่า คานเข้าเก็บเอาเลยพี่น้อง <laughs> เก็บไปไว้ได้กินหลายเดือนนะครับนี่จากหน่อยมันจะบ่มีกินแล้วนะพี่น้อง จากหน่อยมันจะบ่มีแล้วนะครับนี่ เขาเจ้าลือแล้วเขาเจ้าก็จะมาไถแล้วครับ แบบนี้ก็เซตน้องเสลาแล้วครับ เอาไปเพื่อมูเพื่อนน้ำครับเก็บเอาหลายๆเก็บเอาหลายๆไปเพื่อมูอยู่บ้านน้ำ โอ้ยหมาน อือ อือ โอ้ย จัดเลยครับจัดเลย หัวงามๆอยู่ครับ นี่หยาบ หมานหมาน ลมแหงลมแหงครับผม กำลังใจให้น้องสลาเด้อครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับผม